ครับ FC ครับ วันนี้มาดูลุงบุญตัดหญ้ากันนะครับ ที่สวนมะละกอนะครับ FC ไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่เสียงของลูกของลุงบุญเองครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี FC ด้วยนะครับ นี่ครับดูลุงบุญครับ เมื่อคืนมีฝนตกหนักนะครับ ดูชื้นๆที่สวนมะละกอนิดนึงนะครับ ดูสิครับต้นมะละกอก็ใกล้จะโตแล้วครับ โตแล้วนั่นแหละครับ อันนี้มาอยู่ที่บนห้างนะครับ สูงใช้ได้นะครับ บนห้าง นี่นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีใบไม้มาปกคลุมแล้วอาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ นู่นนะครับลุงบุญอยู่ด้านนู้นนี่ครับ นี่ครับก็มาอยู่บนห้างนะครับ สูงนะครับ ด้านนู้นเป็นคลองนะครับ มีน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆครับ นี่นะครับต้นมะละกอก็โตประมาณนี้นะครับ ครับมีนกอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับส่วนมะละกอของลุงบุญนะครับ ดูในแบบมุมสูงครับ บนห้างครับ อันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ชมห้างที่ลุงบุญเคยทำไว้นะครับ ห้างบนต้นไม้นะครับ ก็ลองย้อนคลิปไปดูนะครับ อาจจะนานมากแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่บนห้างนะครับ อยู่บนต้นไม้ครับ สูง2 เมตร 3 เมตรได้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สูงใช้ได้พอสมควรเลยนะครับ อันนู้นนะครับ ลุงบุญ อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีใบไม้ปกคลุมนะครับ เดี๋ยวรอลุงบุญมาอยู่แถวนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ FC ครับ นี่นะครับ FC ครับท้องฟ้า มืด ใกล้จะฝนตกอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในฤดูฝนนะครับ ของภาคใต้นะครับ อยู่ในช่วงฝนตกครับ อันนี้ก็จะมีต้นไผ่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ต้นไผ่ ลุงบุญก็ ยังตัดไม่เสร็จนะครับ แต่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เพราะว่า ใบไม้เนี่ย ใบไม้เนี่ยมันบังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ดูชมวิวที่สวนมะละกอนะครับ เดี๋ยวลุงบุญมาถึงเดี๋ยวก็ถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับ ครับมะละกอโตแล้วนะครับ อันนี้เป็น ไม่ทราบว่า FC จะเห็นไหมนะครับ กล้องอาจจะเบลอๆสักนิดนะครับ มะละกอเนี่ยต้นมันเล็กเนี่ย FC ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยบางทีมะละกอเนี่ยมันอาจจะมีตายบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะลุงบุญก็ ผมเนี่ยได้เห็นลุงบุญเอามาซ่อมอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับเพราะว่า บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ก็ทำกันไปสู้กันไปนะครับเนาะ นี่ครับ บางต้นยังไม่โตนะครับ บางต้นโตแล้วนะครับ บรรยากาศฝนใกล้จะตกอีกแล้วครับ มืดครึ้มมาแล้วครับ ครับนี่ตอนนี้ลุงบุญได้ ตัดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ในร่องนี้แล้วนะครับถัดจากร่องเมื่อกี้ที่ ตัดอยู่นะครับได้ถัดมาแล้วนะครับ การตัดในสวนมะละกอเนี่ยต้อง เฝ้า ระวังจากการที่ตัดแล้วก็โดน ต้นมะละกอแล้วก็สายยางน้ำด้วยนะครับสายยางน้ำเนี่ย ครับต้องใช้การระมัดระวังต้องใช้สติใช้สมาธินะครับ นี่ครับมี สายน้ำสายยางน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องตัดระวังนะครับ นี่นะครับลุงบุญ <laughs> FC ลองเดาออกดูออกนะครับว่าลุงบุญพูดอะไรนะครับ ส่วนผมเนี่ย ยังไม่รู้เลยครับว่าลุงบุญพูดอะไรนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวลองให้ FC ได้พิมพ์กันมาในคอมเมนต์นะครับว่าเมื่อกี้ ลุงบุญเนี่ย ดูนะครับ นะครับเมื่อกี้ลุงบุญ ได้สื่อสารถึงอะไรนะครับก็ลองให้ FC เนี่ย ได้คอมเมนต์กันมานะครับ นี่นะครับ การตัดหญ้าเนี่ยต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือก้อนหินหรือว่าเศษดินเศษก้อนหินนี่แหละครับเนาะ เศษขยะอะไรเนี่ยต้องระวังนะครับ เดี๋ยวโดน ตาโดนอะไรเนี่ยต้องมีการป้องกันด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าว่าตาเนี่ยก็คือใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นกัน สิ่งสกปรกนี่แหละครับ ใส่กางเกงขายาว ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับก็คือ รองเท้าบูทนะครับ ถ้าว่าเราตัดหญ้าเนี่ยครับ แล้วก็ไปเจอสัตว์มีพิษสัตว์อันตรายเนี่ย อย่างเช่นงู อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะกัดเราโดนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่รองเท้าบูทเนี่ยอาจจะป้องกันได้ด้วยนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็คือคอมเมนต์นะครับ สร้างความสนุกให้ซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณมากครับ